ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาครับผมนายวินัยศรีเริง ผู้อข่าวพลังไทยนิวและ ท่านข่าวทีออนไลน์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาครับ วันนี้นะครับอยากจะฝากถึง ปัญหาความเดือดร้อน ของประชาชนชาวเมืองโคราชมีหลายประเด็นและมีหลายข่าวนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำทีมคณะไปแสดงความยินดี ท่านนายชัยวัฒน์ชื่นกมลสนซึ่ง ท่านได้ พาย้ายจากตำแหน่งใหม่ ที่ปดีพัฒนาชุมชนก็มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ขอแสดงความยินดีพร้อมได้มี การยื่นหนังสือให้ท่านได้รับทราบบางส่วนที่จะแก้ไขร่วมกัน กับผมนายวินัยนะครับ ย่อมก็ต้องทำหน้าที่ว่าฝากถึงผู้ว่าคนใหม่ นะครับท่านก็ไม่ต้องเกรงใจใครนะครับที่ผ่านมา มีแต่ผู้ว่าที่ยัง ไม่ได้สร้างผลงานและ เอาความจริงต่อผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเลยนะครับเพราะว่าอยากจะฝากเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องหลายๆเรื่อง นะครับที่มีคาราคาซังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับ PM นะ 2.5 ปัญหามลพิษที่ผมทำเรื่องไปเนี่ยนะฮะแก้ปัญหาจุดต้นตอก็โรงงานนะฮะโรงงานน้ำตาลที่รับซื้ออ้อยเผา ก็ชาวบ้านก็ต้องเผาอ้อยมาขายอันนี้ฝากประเด็นนะโรงงานและโรงงานแป้งมัน โรงงานแป้งมันมีความร้องเรียนมาเกือบหลายสิบปีนะฮะที่เกือบ400กว่าไร่300กว่าไร่400กว่าไร่เนี่ยนะฮะ ครอบครอง โดยที่ ใช้อ้างเป็นที่ทำกิน นะครับของสปก.ซึ่งนายทุนใหญ่นี้ก็ดังมากนะครับปล่อยน้ำเสียทำให้เกิดความเดือดร้อนมานาน ทั้งๆก็ส่งหนังสือไป นะครับถึงทางก็ยังไม่ชี้แจงซึ่งท่านนายกฤษดาอินทมระ ทนายปราบโกงก็ฝากหนังสือมาให้ฝากถึงท่าน ผมก็ต้องทำหน้าที่นะครับอีกการที่ เกี่ยวกับอำเภอด่านขุนทด ซึ่งก็มีเรื่องราวเลยเกี่ยวกับที่ดินโรงงานนะครับที่ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหนองไทรหรือเขตพื้นที่ โรงงานปอเต้ ที่เป็นการทำเหมือง นะครับเป็นการพื้นที่นาเดือดร้อนกลายเป็นเกลือนะครับน้ำเหม็นทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่เดือดร้อนนะท่านไปสืบดูว่าเรื่องไปถึงไหน ดังนั้นชาวบ้านเคยร้องเรียนมานานแล้วนะครับเกี่ยวกับ ปัญหาจราจร เนี่ยมันเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจนะ อะไรที่มันแยกได้แบ่งได้ก็แบ่งไป แต่ท่านครับ ตั้งแต่หน้ายโมร้านค้าติดตั้งหมดตลาดแม่กระเพงซอยมหาราช กอกจัน ตลาดประปาตอนเช้า ยามกลางคืนถนนเลยจากไปถึงเทอร์มินอลก็มีตั้งร้านข้าวต้ม รถจอดนะครับเมื่อจอดแล้วก็ต้องกิน รถก็ติดขัดจราจรติดขัด นะครับแม่ค้าอยู่ริมถนนยึดครองที่สาธารณะ ก็มีความผิดตามมาตราที่ควรจะทำแต่เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ยัง ดำเนินการเรียกค่าปรับนะครับเป็นพิธีไปทุกๆครั้งค่าปรับนะตั้งแต่200ถึง500ถึง 1,500 เป็นรายเดือน พี่น้องเขาเดือดร้อนเขาไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่าบางทีจัดงานย่าโมจัดงานต่างๆเจ้าหน้าที่ครอบครองหมดครับ ดังนั้นจากฝากผู้ว่านะครับปัญหาเกี่ยวกับ จราจร พื้นทางเท้าแม่ค้าต่างๆนะครับซึ่งผมนายกไม่ได้แบนใครหลายๆมา ผู้ว่าก็ไม่ดำเนินการเด็ดขาดนะครับเพราะปัญหานี้เป็นปัญหาที่กำลังพัฒนาทางลอดอุโมงค์นะครับซึ่งจะมีทางลัดเข้าสู่มหาราชรถก็ติดนะ ต้องไปทำป้ายนะครับจอดที่จอดอะไรตำรวจดำเนินการได้เลยนะครับ ดังนั้นฝากครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเทศบาลที่จะช่วยกันนะครับอีกทั้งน้ำลำคลองท่านไปตรวจน้ำลำคลองกัดกั้นน้ำเพื่อใช้น้ำประปา ท่านต้องพิจารณานะครับเขตพื้นที่ตรงนี้เป็นกลางเมือง นะครับ คนที่เห็นแก่ตัวสร้างบ้านสร้างโรงงานนะครับมีโรงน้ำแข็งปล่อยแก๊สแอมโมเนียปล่อย สิ่งต่างๆลงมาในลำคลองเหม็นเน่าในยามที่ฝนตกหนัก สังเกตได้เลยครับกลิ่นจะเหม็นไปทั่วเลยทั้งๆจะทำโครงการแลนด์มาร์ค นะครับเสร็จปี 68 ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานด่านแรก ดังนั้นอยากให้เป็นคลองน้ำใสสะอาดมีบำบัด ฝากนะเรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญกันเพราะว่า ทุกที่ฮะในเขตลำตะคองไปถึง บกค่า นะครับจะมีผู้ที่ ปล่อยนะครับโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลไม่ว่าปล่อยน้ำออกมาเป็นทำให้ไม่สามารถที่จะอาบน้ำหรือจะเล่นอะไรได้นะครับดังนั้นอยากให้เป็นสถานที่ที่มีการกักหรือป้องกันเกี่ยวกับการให้มีบำบัดน้ำให้เกิดมีความใสและเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ฝากเรื่องนี้นะครับถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยวัฒน์ ชื่นโกศลครับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากครับมาเยี่ยมและแสดงความยินดีแล้วก็ ให้ท่านได้เมตตาว่าบางอย่างที่ทำได้แล้วก็ทำกันไปให้มันเด็ดขาดนะครับก็ฝากเรื่องนี้ในฐานะเป็นตัวแทนระบบเสียงให้แก่ชาวบ้านชาวเมืองนครราชสีมาครับสวัสดีครับ